สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคน วันนี้มากินข้าวกับพ่อกับลูกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มี โอ้ย พี่น้องก็เห็นนะ มาให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่น้อง ต้มซี้นนี่พี่น้องเห็นว่านี่ ต้มซี้นเบิ่งทีเลยนะพี่น้อง ต้มซี้นแล้วก็ลาบงัว ผักสารพัดอย่าง เอาพี่น้องมา เอาแล่นไปใส่อีกวันนี้ มาเด้อ ไปกินนำพ่อเด้อ เด้อพี่น้อง ตั้งกล้องกันเด้อพี่น้อง ลาบงัว ต้มขมพี่น้อง ต้มแซ่บ หรือว่าอ่อมเพลี้ย อ่อมเพลี้ยขม
แม่ไปนั่งนำพ่อไป ไปนั่ง
ผักสารพัดอย่าง ตุ้มแขกตุ้มเขือกมีหมด พี่น้อง แตง เอาไปใส่เราบ่เนี่ย มาแม่ มาแม่ มาเด้อพี่น้อง ข้างหลังก็เสียปลาเอาห้อยไว้เป็นธรรมชาติเด้อพี่น้อง บ้านนอกเฮา มาเด้อพี่น้อง เสียปลาก็ห้อยไว้หน้าต่าง บ่แม่นส่งในเสียในเด้อพี่น้อง ส่งเสียน้องมาหน้า บ้านนอกเฮาแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย นะ
ไปนะแม่ ไปนั่งนำพ่อนะ ไปเที่ยว
มันนี่บ่ค่อยขมปานใด ป้าเป็นคนเฮ็ด ถ้าลุงคนเฮ็ดนี่ขมริ้วเลย เนี่ย มาเด้อ มานะ มาเด้อ มานั่งนำพ่อเร็ว พี่น้องบ่เห็นว่าต้มทำเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง
มาพี่สามีสิเปิดให้นะ มาเร็วๆ หัวนี่
มา มา พี่น้องมา
นี่ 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 นี่
เอามาแม่ เอามา เอาแตง เอาแตงเอา มันฝามัน เพิ่นเอาไปเสี่ยงใส่ผู้ฝามันน่ะ แม่มันจำให้พี่น้องยังนั่งให้พี่น้องเบิ่ง กินแล้วเราก็จะไปดูปู่ย่าดักปูไว้รอ
เราจะเดินทางตอนไหน พรุ่งนี้เช้า
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เดินทางเด้อพี่น้อง
ขี้เกียจนะขี้เกียจจังเลยพ่อเหนื่อย
ขี้เกียจทำไงได้ เราต้องไปดูบ้านเรา เพิ่นเบิ่งกันบ่อยเพิ่นเบิ่งที่เพิ่นกับนางน้ำปล่อยพี่น้องที่บักแตง มันจะเป็นยอดตุ่มแขกบ่แม่
อือหือ ตูม แซ่บเนาะ
สุดยอด ลาบงัวแซ่บแล้วบ่เป็นเราขมหน่อยนิดนึง
ทำไมพ่อไม่สั่งผมล่ะ
ป้าทำ แต่กระพานพี่น้องใจ
กาบกาบกา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแววมองเพราะมีปูมีหอยปูปู เอา เดี๋ยวแม่เอาผลไม้ให้ เราจะกินแตงไหมลูก เยอะแยะแตงโมก็มีนะ
ที่เดินทางนี่กับป้าตัว ไก่แสนไก่นะพี่น้องเฮา
ทุจ้าทุจ้ายังนะ
จักโลกับแม่ไปมุกดาหาร
700 กว่าโล ทุจ้า
เอาจะบ่เกี่ยวไป ทำใส่นอนนั่นนะแม่เนาะ
อืม มันนอนกับนอนวัดเนาะ
<laughs>
เนี่ยเอาอันนี้ดีกว่าลูกเอานี้กว่าจะได้อร่อยอ่ะ
นี่ยินบ่ เอามันมาบ่มีหมองนอนนอนบาดมา
กินเลย ผลไม้ของมาหน้าจ้ะ แตงโมก็มีนะกินอันนี้แหละจะได้หวาน
เขาเรียกอะไรนะ
แคนตาลูป
แอนตาลูป
เย็นเถอะ เอิญพ่อแม่พี่น้องกินน้ำนะแม่ มามาจ้ามามาไปสิ มาจ้ามากินน้ำหนูเร็วๆไปสิ
เนี่ยมัน รสชาติมันจะฝาดฝาด ตามที่จิ๋วเจ้าเฮ็ดเป็นสบายน้ำ หนาก็พอหนาไปเกี่ยวกันเนาะ พ่อกับลูกอ่ะ
ทำกัน แต่พ่อหน้าดำลูกหน้าขาว
วันฟ้าหน้าดำ
เจ็บหัวเลย รู้จ่ายยังอ่ะ
เอากินมือขอตรวจได้พี่น้อง กินมือที่กระดาษกล้องไป โอ้ย เผ็ดเดือนได้ไหมน้อง นี่เฮ้ยเป็นได้ลูกข่อยอยู่ตั้งมั่งเมียมันเอานี่มาให้ เป็นได้พี่น้อง อันว่าแบบนี้บ่อยู่แม่นบ่แม่ ชอบกินอะไรเตีย
กินแล้วอิ่มแล้ว
เดี๋ยว
มันกินอยู่เบิดมื้อที่ไม่ต้องปอกไปหรอกของกินเต็มตู้ ถามว่า เบื่อกับข้าวไหม
เดี๋ยวถามว่ากินบ่เดี๋ยว
ถามว่ากินไหมกินระบอกก็ต้องตาม ตลอด24 ชั่วโมงกินจนหลับ กินจนไม่อยาก
โอ้ย เอาติดมือไปลองขอโทษได้มึงดู ไม่ได้กินหลายวันเนาะ
พูดจ่ายังอ่ะ สวัสดีค่ะสิ
เออ ไม่ได้กันลูกไป นางน้ำพอเนี่ยพนังนี่ดีอะ
มันบ่แม่นไอติมนะลูกเอ้ยสิไปอม
แม่เมื่อคืนนี่ จงหูเมียบ่เมื่อคืนมีฝนมีอย่างบ่
บ่มีอะไม่มีฝน ฝนตกนิดเดียว
บ่ ใครเอาขึ้นควันยืนบ่
ตกตอน5 ทุ่ม
โอ้
เรานอนเที่ยงคืน
เอ้ยงองัว เด้อพี่น้องทั่วโลก ทั้งเมืองไทยเมืองลาว ทั่วโลกเข้ามานะครับ มาไปขยี้หมดได้บัด กูมานั่งเป็นหมู่พ่อกับพ่อเว้าเนาะ ว่าสวัสดีพี่น้องเลยเนาะ สวัสดียังวันนี้ แล้วคลิปนี้เฮาอีกไว้ซ้ำเนี่ยพี่น้อง ขอบอกขอบใจพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องมีให้เด้อ เฮ็ดหยังลงไปก็เบิ่งให้แน่เด้อครับ เป็นไปได้ครับบ่รบกวนกันเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อ อย่ากดข้ามน้องมานาเด้อ ค่าขนมให้น้องมานาเด้อครับเด้อ ทางกินน้ำวันสวัสดีครับ ลูก เร็ว ดี <laughs> พี่น้อง โอ้ย อิ่มเผ็ดพอพี่น้องแซ่บ